โยบบทที่ ยี่สิบสี่ โยบยังคงกล่าวต่อไปอยู่ในช่วงตอบสำหรับคำตอบของเอลิฟัสแต่ดูเหมือนการตอบของโยบจะไม่ได้สนใจการแก้ต่างที่เอลิฟัสมากล่าวหาว่าเขาเป็นคนบาปคนชั่วเป็นคนรังแกข่มเหงผู้อื่นแต่โยบกลับมองหันไปที่พระเจ้าว่าโอ้พระเจ้าทรงรู้ดีว่าเขาผิดหรือเขาถูกแต่ถึงกระนั้นแม้นพระเจ้ารู้ดีถ้าพระเจ้าประสงค์จะทำอะไรก็ไม่มีใครห้ามพระองค์ได้อยู่ดีพระองค์มีสิทธิ์เลือกว่าคนชอบธรรมจะเจอสิ่งที่ดีหรือจะเจอสิ่งที่ร้ายก็สุดแล้วแต่พระองค์ดังนั้นใครจะไปทำอะไรพระองค์ได้โยบได้ร้องเรียนต่อพระเจ้าในบทที่ ยี่สิบสี่ ต่อมาบอกว่าไฉนวาระพิพากษาไม่ได้ถูกกำหนดไว้โดยองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือไฉนผู้ที่รู้จักกับพระองค์ไม่เห็นวันกำหนดของพระองค์หรือโยบไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าไม่ลงโทษคนบาปให้ชัดเจนชัดเจนไปเลยทีเดียวไม่ได้กำหนดเอาไว้หรือว่าคนบาปเนี่ยจะต้องถูกลงโทษเพราะว่าคนอธรรมเนี่ยแม้ไปโกงที่ดินคนอื่นโดยการย้ายหลักเขตก็เหมือนกับหลักหมุดเนาะแต่สมัยก่อนมันย้ายง่ายหน่อยก็คือว่าเขาจะปักเสาไว้ว่าโอ้ที่ดินของคุณชานุวัฒน์อยู่ตรงนี้นะครับอีกอันนึงเป็นของคุณสาลู่นะครับ ปรากฏว่ามีคนขยับจึ๊ก <laughs> เนี่ยก็เลยได้ที่ดินเยอะขึ้นเขาเรียกว่าย้ายหลักเขตเป็นการโกงซึ่งคนที่มีอิทธิพลมักจะโกงแล้วก็คนยากจนก็มักจะไม่มีปากเสียงมีปากเสียงเดี๋ยวหายกพวกไปลุยเลยอย่างเงี้ยแล้วก็คนอธรรมนอกจากยึดที่ดินแล้วยังไปยึดฝูงแกะแพะของชาวบ้านที่ไม่มีอิทธิพลเอามาเป็นของตนโดยใช้เล่ห์เหลี่ยมสารพัดคนอธรรมเหล่านั้นได้ต้อนลูกลาของลูกกำพร้าเนื่องจากลูกกำพร้าไม่มีใครปกป้องใช่ไหมดังนั้นก็เลยสามารถถูกโกงแล้วก็ยึดทรัพย์สินซึ่งได้แก่ลาไปเอาวัวของหญิงม่ายไปเป็นประกันยึดไปแล้วก็คนอธรรมได้ผลักไสคนขัดสนออกไปนอกถนนดังนั้นคนยากจนในแผ่นดินก็เลยต่างหวาดกลัวคนอธรรมแล้วก็ไม่มีใครจัดการพวกเขาคนยากจนต้องออกไปทำงานเสาะหาหาของกินในที่ที่แห้งแล้งกันดารทั้งที่คนอธรรมก็ร่ำรวยมั่งมีอยู่สบายคนยากจนต้องไปเก็บหญ้าแห้งในทุ่งเก็บองุ่นที่เหลือในสวนของคนอธรรมคนอธรรมรวยเอารวยเอาเขาก็มีสวนองุ่นมากมายส่วนคนยากจนได้แต่เก็บเศษเศษของที่คนอธรรมเหลือทิ้งเอาไว้เท่านั้นเองคนยากจนนอนเปลือยกายไม่มีเสื้อผ้าตลอดคืนไม่มีผ้าห่มกันหนาวฝนตกลงมาเขาก็เปียกขาดที่กำบังไม่มีที่ซุกหัวนอนเพราะว่าบ้านโดนพวกคนอธรรมยึดไปแล้วมีผู้ฉวยเด็กกำพร้าไปจากอกหนำซ้ำยังมีการซ้ำเติมก็คือว่ามีการเอาลูกของคนยากจนเนี่ยออกไปลูกของหญิงม่ายที่ไม่มีสามีปกป้องเนี่ยออกไปเอาทารกของคนยากจนไปเป็นประกันบางทีก็บอกว่าแกต้องหาเงินมาชดใช้ฉันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าอะไรซึ่งอาจจะเป็นหนี้สินที่ปลอมๆที่โกงขึ้นมาก็ได้อุปโลกขึ้นมาแล้วก็เลยจับเด็กลูกของหญิงม่ายเนี่ยไป บุกทารกเนี่ยบอกไม่ให้มาก็ไม่ได้ไอเด็กคนนี้คืนคนยากจนจึงต้องเดินเปลือยกายไม่มีเสื้อผ้าทั้งหิวแต่ก็แบกฟ่อนข้าวไปอ่ะมีข้าวนี่ทำไมเป็นบอกเป็นยากจนเปล่าข้าวของคนอธรรมที่รวยๆนะมันมันจ้างมาแบกหามแต่ว่าหิวเขาหีบมะกอกและเอาน้ำมันท่ามกลางแนวหมู่ไม้เขาย่ำองุ่นที่บ่อย่ำองุ่นแต่ต้องทนกระหายก็คือมาทำงานไงทำงานบ่อย่ำองุ่นทำงานบีบน้ำมันคั้นน้ำมันมะกอกแต่ก็ไม่ได้กินอะไรไม่ได้รับอะไรก็ยังหิวกระหายสรุปที่ทำเนี่ยคือทำให้กับคนอธรรมทั้งนั้นเลยคนยากจนก็ทุกข์ทรมานกำลังจะตายคร่ำครวญออกจากเมืองบาดเจ็บร้องขอความช่วยเหลือถึงกระนั้นพระเจ้าก็ไม่ได้สนพระทัยคำอธิษฐานของเขานี่เป็นข้อสังเกตของโยบว่ามีตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะโอ้คนยากจนถูกข่มเหงถูกเอาเปรียบถูกโกงแล้วโกงเสร็จมันก็ยังซ้ำเติมมันยังจับลูกเป็นตัวประกันบังคับให้ทำงานอย่างหนักแล้วไม่ให้ค่าแรงอะไรต่างๆโดยที่มาเอาลูกมาบีบบังคับโอ้มันชั่วร้ายขนาดนั้นเลยแล้วคนเหล่านั้นก็เลยทุกข์ทรมานมากเจ็บปวดบาดเจ็บแต่คนเหล่านั้นที่บาดเจ็บทุกข์ทรมานยากจนเขาร้องทูลต่อพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ไม่เห็นทำอะไรเลยไอ้คนอธรรมมันก็เป็นอย่างนั้นต่อไปคนอธรรมกบฏต่อความสว่างคือความสิ่งที่ถูกต้องทำเดินดำเนินในความมืดไม่คุ้นเคยกับทางสว่างผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับทางนั้นไม่คุ้นเลยไม่ไม่ชอบเลยเดินตามทางที่ถูกต้องเนี่ยและไม่ได้อยู่ในวิถีของความสว่างไม่ได้อยู่ในทางพระเจ้าเลยทำสิ่งชั่วร้ายฆาตกรไอ้คนที่ฆ่าคนเนี่ยคนอธรรมเนี่ยมันลุกขึ้นแต่เช้ามืดไปฆ่าใครดีว่างๆก็ฆ่าคนยากจนคนขัดสนเล่นแล้วกันเอามาเป็นเป้าซ้อมยิงธนูเล่นๆหรือว่าฆ่าเอามันในยามค่ำคืนพวกเขาก็เป็นเหมือนขโมยดวงตาล่วงประเวณีของเขาคอยพบค่ำเสร็จแล้วก็กล่าวว่าไม่มีใครเห็นข้าแล้วเขาก็คุมหน้าแล้วก็มุดเข้าไปในเรือนก็คือบุกเข้าไปข่มขืนลูกสาวคนยากจนทำสิ่งชั่วร้ายกลางวันเขาเก็บตัวกลางคืนเขาออกมาทำสิ่งชั่วร้ายต่างๆแล้วก็เขาดำเนินชีวิตในความมืดเหมือนกับคนทั่วๆไปที่ดำเนินชีวิตในกลางวันแต่เขาดำเนินชีวิตในความมืดทึบเขาคุ้นเคยกับความสยดสยองอันนี้โยบก็บรรยายเนี่ยคนอธรรมเนี่ยมีอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเขาลอยละลิ้วไปบนผิวน้ำส่วนแบ่งของเขาถูกสาปบนแผ่นดินไม่มีผู้ใดหันหน้าไปสู่สวนองุ่นของเขาความแห้งแล้งและความร้อนฉวยน้ำจากหิมะฉันใดคนตายก็ฉวยผู้ที่ทำบาปฉันนั้นหลังจากบรรยายเสร็จโยบก็ยังมีความหวังอีกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้คนเหล่านี้เนี่ยจะต้องถูกกำจัดไปก็จะต้องตายไปถูกความตายฉวยเอาไปเหมือนอย่างความร้อนเนี่ยทำให้น้ำมันละลายไปหายไปคนอธรรมจะหักลงเหมือนต้นไม้หักเขาจะตายไปแล้วคนก็จะลืมเขาตัวหนอนก็จะกินเขาแล้วก็ไม่มีใครจดจำชื่อเขาอีกต่อไปคือโยบบรรยายว่าคนอธรรมทำแบบนี้กับคนยากจนแต่พระเจ้าไม่เห็นฟังเขา ขณะเดียวกันพอพูดพูดไปปุ๊บโยบก็นึกได้แต่ก็ยังมีความหวังพระเจ้าต้องเดี๋ยวสักวันพระเจ้าต้องจัดการไอ้พวกนี้แน่นอนเลยแล้วก็โยบก็กลับมาพูดใหม่เออแต่มันก็ทำชั่วเยอะแยะเลยนะข้อยี่สิบเอ็ดเขาข่มเหงหญิงหมันไม่มีลูกและไม่ได้ทำดีกับหญิงม่ายข้อนี้น่าสนใจนะการข่มเหงผู้อื่นกับการไม่ทำดีให้กับผู้อื่นและแปลว่าเหมือนกันนะเท่ากันพอกันนะดังนั้นดังนั้นเนี่ยการดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่ทำชั่วแต่ต้องเลือกทำดีด้วยการที่ละเว้นที่จะทำดีกับการลงมือทำชั่วก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเหมือนกันดังนั้นพอเราช่วยคนอื่นได้เราไม่ช่วย มันก็พอๆกับการข่มเหงคนอื่นนั่นแหละก็ขอให้เรามีน้ำใจของพระคริสต์ช่วยเหลือคนที่เราช่วยได้ในตอนนี้เนี่ยโยบพูดถึงคนอธรรมสามประเภทใหญ่ๆก็คือคนที่แย่งชิงของคนอื่นคนที่ขโมยฝูงปศุสัตว์ฝูงแกะฝูงลาแล้วก็อันที่สามคนที่ปฏิบัติอย่างไม่เหมาะสมต่อผู้อ่อนแอในบทนี้พูดถึงคนอธรรมสามอย่างนี้โยบบรรยายว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าถึงเมินเฉยต่อคนที่ทำบาปเช่นนี้ซึ่งการที่โยบคิดอย่างนั้นกลับทำให้เขารู้สึกทรมานมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือคนดีๆอย่างฉันต้องเจอสิ่งที่ไม่ดีแต่ไอคนทำชั่วขนาดนั้นมันทำสิ่งเลวขนาดนั้นมันกลับไม่เจออะไรเลยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าไม่พิพากษาคนที่ทำชั่วโดยเฉพาะทำชั่วลับๆที่ไม่มีใครเห็นพวกฆาตกรพวกคนล่วงประเวณีคนที่บุกเข้าไปบ้านคนอื่นขโมยของเขาไม่เข้าใจทำไมเป็นเช่นนั้นแต่ขณะเดียวกันโยบก็อธิบายว่าพระเจ้าจะลงโทษคนชั่วในอายุของเขาในที่สุดเขาก็จะตายไปในที่สุดข้อที่ยี่สิบสองบอกว่าแต่พระเจ้าทรงยึดชีวิตของคนมีกำลังคนมีกำลังในที่นี้หมายถึงคนที่มีอำนาจซึ่งอาจจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีก็ได้ไม่ว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีเนี่ยพระองค์ทรงยึดชีวิตของเขาด้วยพลานุภาพของพระองค์แม้เขาสิ้นหวังในชีวิตเขาก็จะลุกขึ้นมาได้ข้อนี้หมายความว่าอย่างนี้หมายถึงว่าคนที่มีกำลังมากเนี่ยเขาจะเป็นหรือจะตายมันขึ้นอยู่กับพลานุภาพของพระเจ้าไม่ขึ้นอยู่กับกำลังของเขาคนที่มีกำลังมากแม้จะต้องหมดหวังแล้วพระเจ้าก็สามารถทำให้เขาลุกขึ้นมาได้แต่ถ้าพระเจ้าเอาออกไปเขาก็ตายอยู่ดีดังนั้นการอยู่รอดของเขาจึงไม่ขึ้นอยู่กับกำลังของเขาเขาทั้งหลายลุกขึ้นคู่หนึ่งแล้วก็สิ้นไปเหี่ยวแห้งไปเหมือนคนอื่นๆเขาถูกตัดออกเหมือนยอดหญ้าถ้าไม่เป็นเช่นนั้นผู้ใดจะพิสูจน์ได้ว่าข้าโกหกสำแดงว่าข้าพูดไร้สาระเขาบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยลองคิดดูสิมันเป็นจริงๆมีใครเถียงได้ว่ามันไม่จริงภาพรวมของบทนี้ก็คือว่าโยบบอกว่าคนอธรรมทำสิ่งชั่วร้ายแล้วเขารู้สึกหงุดหงิดมากเพราะว่าพระเจ้าไม่ทำอะไรกับคนอธรรมเลยแล้วตอนท้ายเขาก็บอกว่าโอ้แต่เขาก็รู้ว่าพระเจ้าเป็นคนควบคุมทุกสิ่งนะถ้าพระองค์ให้ใครตายก็ตายได้ถ้าพระองค์จะยกชูใครขึ้นก็ยกชูได้แล้วก็โยบเริ่มมองในมุมฝ่ายวิญญาณบอกว่าพระองค์ประทานความปลอดภัยแก่เขาเขาก็พึ่งพิงอยู่ในความปลอดภัยนั้นแล้วพระองค์ก็ดูในทางของเขา แล้วเขาก็ถูกยกขึ้นชั่วครู่หนึ่งแล้วก็สิ้นไปหายไปเหี่ยวไปสิ้นไปเหมือนคนอื่นแต่โยบก็ไม่เข้าใจก็คือว่าคนอธรรมเนี่ยมันทำชั่วเยอะเลยพระเจ้าก็ไม่ลงโทษมันสักทีแต่สุดท้ายมันก็ถูกลงโทษตายไปอ้าวแค่นั้นเหรอเพราะว่าคนอื่นๆไม่ได้ทำชั่วมีกำลังหรือไม่มีกำลังก็ตายไปอยู่ดีทำไมเป็นเช่นนั้นเรื่องนี้ก็ทำให้โยบทรมานใจอย่างยิ่งแล้วโยบก็สรุปในข้อสุดท้ายบอกว่าถ้าไม่เป็นเช่นนั้นก็ช่วยพิสูจน์มาหน่อยว่าข้าพูดไม่จริงคำพูดนี้เป็นความจริงในบทนี้บทเรียนสำคัญก็คือว่าเราได้รู้ว่าเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะจัดการคนชั่วร้ายไม่ว่าคนนั้นจะยิ่งใหญ่หรือมีอำนาจมากสักเพียงใดก็ตามเมื่อพระเจ้าลงโทษเขาเขาจะถูกทำลายลงอย่างฉับพลันและไม่ทันรู้ตัวแม้นพระเจ้าประทานความปลอดภัยให้กับเขามันก็เป็นความปลอดภัยเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองดังนั้นไม่ต้องไปอิจฉาคนชั่วเพราะว่าอีกไม่นานเขาจะถูกทำลายลงอย่างรวดเร็วดังนั้นอย่าเดินตามรอยคนชั่วเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องพบเหตุร้ายแบบเดียวกับเขาพระเจ้าทรงมีเวลาที่ดีที่สุดในการจัดการกับแต่ละสิ่ง